ครับก็กลับเข้ามาพบกับเรานะครับเบรกสุดท้ายนะช่วงสุดท้ายนะใช้ว่าช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายก็เรายังเปิดสายหน้าไมค์นะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับ
ช่วงสุดท้าย <laughs> ครับ สอบถามหรือปรึกษา
สอบถาม หรือปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ
นะฮะ ครับผม
เบอร์โทร 02 นะครับ934 นะครับ9258-9 นะครับหรือว่าร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับผ่านทาง
ครับ
SMS นะครับ 4642201 นะครับสอบถามแล้วก็สอบถามปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้ทาง SMS นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ก็มีท่านผู้ชม
ครับ ได้ ได้ครับ
ส่งเข้ามานะครับแล้วก็บางทีถ้าเราตอบไม่ทันเราก็จะเอามาเจ้าหน้าที่ก็จะเอามาให้เราก็จะมาจดไว้แล้วก็โทรมาถาม
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับโทรมาถามเกี่ยวกับเรื่อง
บางครั้งผมก็โทรกลับนะคุณจิตรกรผมโทรกลับ
ครับ ครับผมครับก็สามารถขึ้นเบอร์โทรนะครับท่านอาจารย์วิโรจน์ได้นะครับสงสัยก็โทรมาถามได้
ได้ครับ ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้อง ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่าย โทรฟรี
แต่ขออย่างเดียวช่วยโทรหาเราหน่อย
ช่วยโทรหาเราหน่อย <laughs> นะครับเมื่อกี้มาต่อเรื่องเมื่อกี้นิดนึงนะครับถามว่าสมมุติว่าเมื่อกี้บอกว่าบริษัทรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่าในบริษัทเนี่ยในการผู้มีอำนาจในการเซ็นเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นกรรมการหรือผู้มีอำนาจนึกออกไหมเราไม่ต้องมีตาประทับ
ได้ครับได้ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมไม่ได้ถามมันดีเลยว่าถ้าสมมุติว่าในการเซ็นสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเพราะบางทีมันมีพนักงานเนี่ยไปเซ็นสั่งซื้อเอง
ใช่ ครับ ครับ
นะไปเซ็นสั่งซื้อเองโดย
อืม
นะครับโดยไม่ได้ประทับตา
อืม
นะครับหรือประทับตาแต่ตัวเองไม่ได้มีอำนาจในการเซ็นแล้วก็ไปสั่งซื้อบางทีสนิทกัน
ครับ ครับผม
บางทีไอ้คนขายเนี่ยนะผมบอกคนขายร้านค้าเนี่ยก็สนิทกันไง
ครับ ครับ
สนิทกันเสร็จก็ไปคุยกันก็เคยซื้อกันประจำก็เลยสั่งไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยใครต้องเป็นผู้รับผิดครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้กรณีที่คุณจิตรกรพูดว่าเป็นบริษัทของคุณจิตรกรกับผมละกัน
ครับ
เวลาผมสั่งซื้อ
ครับ
ผมคงจะไม่ได้ยกโทรศัพท์คุยกับคุณจิตรกรหรอก
ครับ
ผมก็ต้องใช้ลูกน้องของผม
อืมครับ
ทีนี้บริษัทของคุณจิตรกรกับบริษัทของคุณวิโรจน์มันก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ครับ อืม
ทีนี้การที่ลูกน้องของคุณสั่งซื้อ
ครับ
ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวแทนของบริษัท
อืม
เป็นตัวแทนของบริษัท
เป็นตัวแทนบริษัท
ถูกต้องถูกไหมฮะก็คือต้องผิด
ครับ ครับ
คือบริษัทอะ
ต้องรับผิดชอบเหรอ
ต้องรับผิดต้องรับผิดชอบ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอำนาจในการสั่งซื้อล่ะ
คืออย่างนี้ไงอย่างที่ผมพูดไง เวลาเราทำงาน ผมคงไม่ขยันอะทำทุกอย่าง
อืม
ไม่งั้นแล้วผมจะมีลูกน้องไว้ทำไมอะ
อืม
แผนกจัดซื้อ
ครับ
แผนกการเงิน
ครับ
แผนกเซลล์
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พวกนี้ก็คือตัวแทนของผม
อืม
ยังไงผมก็ต้องรับผิดชอบ
อ๋อต้องรับผิดชอบอยู่ดี
แต่ถ้ากรณีที่คุณจิตรกรพูดให้ผมฟังว่า
ครับ
ถ้าเกิดเป็นการสั่งซื้อ
อืม
โดยที่ลูกน้องคุณส่งมาที่ผม
ครับ
แล้วผมก็เซ็นแล้วผมไม่ประทับตา
อืมอืม อืม
ทั้งที่ผมมีอำนาจ
ครับ
ในการเซ็นแทนบริษัทแต่ลืมประทับตา
ครับ ครับ
ในอันนี้คุณจิตรกรฟ้องผมได้ในฐานะส่วนตัวได้
อืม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 
เพราะผมผิดเองไง
ครับ
ไม่ประทับตาไง
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าสินค้าตัวนี้เนี่ย
ครับ
ส่งไปที่ไซต์งานหรือส่งไปที่บริษัท
ครับผม
บริษัทต้องรับผิดชอบไหม
เหมือนกันครับตัวแทนไง
อ่าหมายถึงว่าไม่ได้ประทับตานะ
ถูกต้อง
ใครรับผิดชอบครับ
บริษัทไงฮะเพราะเวลาผมสมมุติว่าผมมีไซต์งาน
บริษัทรับผิดชอบ ครับ
ผมสั่งเหล็กเส้น
ครับ
ผมไม่ได้สั่งในนามของนายวิโรจน์เนี่ย
ครับ
ผมสั่งในนามบริษัทก
ครับ
วิโรจน์
ครับอืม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 
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าผมสั่งในนามของผม
ครับ
ไปส่งไซต์งาน
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
คุณจิตรกรก็ต้องตรวจสอบ
ครับ
ว่าไซต์งานของผมอะจริงไหม
อืม
แล้วที่ส่งไปที่คุณวิโรจน์เนี่ย
อืม
มีตัวตนไหม
อืม
มันก็ต้องเช็คให้ละเอียด
ก็คือต้องสืบข้อเท็จจริง
ถูกต้องแต่ถ้าทุกวันนี้การค้าขาย
อ๋อโอเคครับ ครับ
มันเป็นการไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ครับ
ในฐานะที่คุณจิตรกรมีลูกน้องผมมีลูกน้อง
ครับ
ยังไงบริษัทผมก็ต้องรับผิดชอบในฐานะ
อืม
ลูกน้องผมเป็นตัวแทน
ครับครับโอเคมีสายเข้าครับ
พอดีมีสายเข้ามาจากชลบุรี
ครับค่ะคุณภูนสารนะ
สวัสดีครับคุณ ภูนสัน
ครับสวัสดีครับคุณภูนสารครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับปรึกษาเรื่องอะไรครับเชิญครับ
ว่าไงครับ ไอ้อยากถามว่าเรื่องเช็คเนี่ย
ครับ
ไอ้ ผมอยากถามว่าไอ้ที่เขาตีเช็คให้ เขาตีเช็คให้มันมีกำหนดหรือเปล่า
มีสิครับทีนี้ เช็คที่ตีให้คุณภูนสารน่ะ เกี่ยวกับหนี้อะไรครับ
โอ้โห เขากู้ไป ทำงานอะไรเขาก็ไม่รู้นะ
ทีนี้การกู้เนี่ยมีสัญญาเงินกู้ไหมครับ
ไม่มีสัญญาเงินกู้แล้วเขาก็เขียนเป็นเช็คให้อ่ะ
อ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรเราก็ฟ้องทางแพ่ง เช็คใบนั้นน่ะก็ว่าเป็นเช็คกู้ยืมเงินไงเพราะกฎหมายบอกว่าการกู้ยืมเงินน่ะต้องมีหลักฐานของผู้กู้เป็นสำคัญซึ่งเขาก็ได้มอบเช็คมาให้กับเราไงถูกไหมครับ
ฮะ
คุณภูนสารเข้าใจไหมครับ คุณภูนสารครับ
ครับเขาเข้าใจอยู่เขา
ครับผม
ละ
เขียนเช็คให้โดยไม่ เขียนเป็นชื่อผมนะคือให้ไปเบิกวันที่เท่านั้นเท่านี้
ครับผม ครับ
ครับ
แต่มันก็เลยมาหลายวันหลายวันแล้วนะ
ไม่เป็นไรทีนี้คุณภูนสารก็เอาเช็คฉบับนั้นน่ะที่เขาส่งมอบให้อ่ะไปเข้าธนาคารเลยครับเพื่อให้ธนาคารปฏิเสธแล้วก็จะได้ฟ้องทางแพ่งเป็นการกู้ยืมเงินไงฮะครับผม
อ๋อ ระยะเวลา3 เดือนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นคดีอาญาไอ้นี่เป็นแพ่ง
อ๋อเป็นแพ่ง
ครบปียังครับ
ฮะ
กี่เดือนแล้วครับ
หมดหลายเดือนแล้วเนี่ยที่เขาเขียนให้ผมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับผม
โอ้ไม่มีอายุไหม
ไม่มีครับ
อ่า อ่า
คือตอนนี้ฟ้องทางแพ่งได้ครับคุณภูนสารครับคุณภูนสารฟังจาก
อย่างนี้ไม่ เขียนอย่างนี้ไม่มีอายุ
ถ้าเป็นคดีอาญาการร้องทุกข์กล่าวโทษต้องร้องทุกข์กล่าวโทษภายใน3 เดือนครับครับผม
นี่ไม่ใช่คดีอาญาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นแพ่งครับเนื่องจากของพี่ไม่มีสัญญาเงินกู้ไง
อ๋อ
เป็นส่งมอบเช็คให้ธรรมดา
ส่งมอบเช็คธรรมดา
ใช่ครับ
อ๋อ คือไม่มีมูลไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้ไว้
คือ มีมูลหนี้ไงแต่เป็นแพ่ง
ครับ ครับ
นะฮะเป็นการกู้ยืมเงิน
ครับ
โดยที่ไม่มีหลักฐานแต่มีเช็คไง
อืม อืมอืม
ว่าเช็คอะถ้าอยู่ๆถ้าเช็คอะเขาไม่ได้มากู้เงินจากคุณภูนสารอะ
ครับ
ทำไมจะสั่งจ่ายเช็คให้กับคุณภูนสารล่ะ
ครับครับ
ถูกไหมครับ
อืมครับ
เข้าใจนะครับคุณภูนสารครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ รีบ ดำเนินการเอาเช็คเข้าก่อนนะครับอะไรนะครับ
อายุ หมดเท่าไหร่ กี่เดือนถึงจะหมด อายุเช็คนี่กี่เดือนถึงจะหมด
อ๋อไม่ฮะไอ้นี่ทางแพ่งไง เป็นปีฮะ
เป็นปีอ๋อ
ใช่ครับนะครับไอ้ที่ตะกี้ผมพูดว่า3 เดือนน่ะต้องเป็นคดีอาญาต้องร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม ครับ
หรือฟ้องเองภายในอายุความ3
ครับ
เดือนแต่กรณีเนี้ยเป็นการกู้ยืมเงินไง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ครับโอเคนะครับคุณภูลสารครับ
อันนี้เป็นปีครับครับ
ครับ
ครับเข้าใจนะครับ
ครับ
เข้าใจครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับคุณภูลสารครับครับ
ก็คืออย่างนี้ของคุณภูนสันเนี่ยก็คือไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ครับ
เดี๋ยวคุณจิตรกรก็เขียนเช็คให้ผมใบหนึ่งนะ
อืม
20,000 นะใช่ไหมฮะแต่จริงๆนะคุณจิตรกรต้องถามผมก่อนนะอวิโรจน์ที่คุณจะให้ผมเขียน
อืม ครับ
20,000 อ่ะเพื่ออะไร
อืม
ตกลงให้ผมยืมตังค์จากวิโรจน์ 20,000 หรือว่าจะยืมตังค์จากผม
ครับ
20,000 มันก็ต้องพิสูจน์กันอีก
อืม เอาต้องพิสูจน์กันอีก
ทีนี้ของคุณบุญสันเราฟังฝ่ายเดียวไง
อืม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 
ถูกไหมฮะแต่ว่า
ครับ
พอคุณภูนสันพูดเนี่ยว่ามีสั่งจ่ายเช็คชื่อของคุณภูนสาร
ครับ ครับ
นะครับ
ครับอืม โอเคนะครับนั้นมาเรื่องนี้หน่อยไหมกับมีข่าวหน้าเรื่อง200สนช
ได้เลยครับ คือเมื่อคืน
ครับ
คือ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
โปรดเกล้านะครับ
นะครับ รายชื่อของสนช
ครับ
200 ท่าน
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง 200 ท่านก็เป็นผู้ที่มีความสามารถเราต้องยอมรับอย่าง
ครับ ครับ
นะครับและเป็นบุคคลที่ผมพูดตรงๆเลยนะ คือมีคุณภาพ
คุณภาพนะ
เพราะว่าในจำนวน 200 คน
ครับ
ผมจะรู้จัก ส่วนตัว 2 ท่าน
อืม
และก็ 2 ท่านที่ผม ผมไม่สามารถบอกชื่อได้
ครับ
คือผมก็ได้โทรไปแสดงความยินดีแล้วก็ฝากเกี่ยวกับการ
ครับ
ปราบปรามการทุจริตในวงราชการ
คอร์รัปชัน อืม
ไม่ใช่คอร์รัปชันปราบปรามทุจริตในวงราชการ
ในวงราชการ
เพราะคำว่าคอร์รัปชันอ่ะ
อืม
บริษัทคุณแคทบริษัทผมก็มีการคอร์รัปชันอยู่เดียว
อืมอืม
มีสายมาจากเชียงใหม่คุณมานิตสวัสดีครับ
อ่ะ
คุณมานิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณมานิตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
เกี่ยวกับการกู้ยืมเงินเนี่ย
ครับ
พอมีคนมากู้ยืมเงินมีหลักฐานมีประกันบุตรแต่เขาไม่ยอมชำระหนี้เป็น2 ปีแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไง ดอกเบี้ยก็ถูกที่สุดแหละ
โอเคคือคุณมานิตอย่างนี้ครับคุณมานิตก็หาทนายความนิดนึงยื่นโนติสนะครับอย่างฟ้องร้องได้ฮะเป็นแพ่ง
ครับ ครับ
นะครับทีนี้คุณมานิตได้เอาเช็คเข้าธนาคารยังครับ
ยังครับ
ทีนี้เรามี สัญญาเงินกู้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องหมดครับ
ทีนี้สัญญาเงินกู้จะระบุไหมครับว่า จ่ายเช็ควันที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
เขาไม่ได้จำหน่ายเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ
ครับผม
เพียงทำสัญญาไว้ว่าดอกร้อยละเท่านี้เท่านี้
โอเค งั้นตอนนี้คุณมานิตก็ยื่นหนังสือเขาเรียกยื่นโนติสอะทวงถามเลยฮะให้ชำระภายใน 30 วันพร้อมทั้งดอกเบี้ยตามที่ระบุในสัญญาเงินกู้ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
อืม
เป็นอาญาหรือเปล่าหรือเป็นคดีแพ่งหรือเปล่าครับ
เป็นแพ่งครับท่านเป็นแพ่งครับ
เป็นแพ่งเหรอครับ
ครับผม
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ผมจะทำการแจ้งตำรวจจะได้หรือเปล่าครับแจ้งคดีไว้
คือถ้าแจ้งคดีเนี่ยมันจะต้องมีข้อความอันหนึ่งว่าหากเขาไม่จ่ายถือว่าเป็นการฉ้อโกงแต่อันนี้มันก็เป็นการกู้ยืมไงฮะท่าน
ครับ
คุณมานิตครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับคุณมานิตยินดีนะฮะมีอะไรข้องใจก็มาสอบถามยังไงผมแนะนำคุณมานิตให้หาทนายความ
ครับ ครับ
ยื่นโนติส
ครับ
ทวงถามก่อนนะครับ
ครับ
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 ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คืออย่างนี้คุณจิตรกร
ครับ
บางครั้งเนี่ย คือ ท่านผู้ชมบางท่านไม่เข้าใจไงว่า
ครับ ครับ
สัญญาเงินกู้เป็นคดีอาญามันไม่ใช่
ครับ
การที่จะเป็นคดีอาญาจะต้องมีเช็ค
อืม
ว่าเป็นการชำระหนี้
อืม
และการที่เช็คชำระเนี่ยต้องเป็นหนี้ที่มีอยู่จริง
อืม
อย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เกิดจาก การฉ้อฉล
ครับ
หรือเป็นสิ่งที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง
อืม
เช่นการพนัน
ครับ
หรือ เป็นการจ่ายค่าหวยใต้ดินไอ้อย่างนี้ถือว่าหนี้ไม่มีอยู่จริง
ครับ ครับ นี่มีอยู่จริง
ชักดาบได้เลย
ชักดาบได้เลย
แต่เขาก็จะมายิงเรา
อ๋อเขายิงเรานะไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยนะ
ทางที่ดีที่สุดนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะไปกู้เงินเขา เราต้องมั่นใจว่าตัวเรามีศักยภาพที่จะชำระเงินได้
ครับ
เพราะว่าการที่คนหนึ่งคนใดให้เรากู้ยืมเงินเนี่ย
ครับ
เขาต้องให้เกียรติเรานะ
ครับ
คุณจิตรกรว่าจริงไหม
ครับ
เหมือนกับแบงค์เขาให้เกียรติเราแต่เขาก็ต้องเอาหลักทรัพย์ของเราอะไปค้ำประกัน
อืม
แต่ในกรณีที่คุณจิตรกรกับผม คุณจิตรกรไว้ใจผมได้เดี๋ยว
ครับ
20,000 ผมขอกู้
ได้ได้
เดี๋ยวผมเซ็นชื่อให้เลย
ได้เลยแต่เอามาพันกันก่อนนะ เอาพันโอเคเหลือเวลาสั้นๆครับเดี๋ยวสัก1 นาทีนะครับเมื่อกี้เอาสักเรื่องฝากเรื่องอะไรไหมเรื่องสนชไหมหรือเรื่องอะไรครับฝากให้สัก1 นาที
<laughs> ได้ครับ ได้ครับ คือสนชเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณภาพผมยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะและเพื่อให้บ้านเมืองน่ะเราเดินไปในทางที่สู่อาเซียน
ครับ ครับ ครับ
เพราะปีหน้า58แล้วนะ
ครับ
สิ้นปี58เราสองคนจะต้องรู้ภาษาอังกฤษ A ถึง Z
ครับ
มีหมดกี่ตัวคุณจิตรกร26ครับ
ครับ ผมก็แกล้งไปอย่างนั้นแหละ
สระภาษาอังกฤษมีกี่ตัวครับ
โอ้โห A
5ครับ
E I O U 5 ตัว <laughs>
โอเค ผ่าน <laughs> คือไม่เราผมต้องการให้ประเทศเดินหน้า แล้วเราก็จะได้สู่
ครับ
ใน คละ
ครับ
เอเชียอาเซียน
อาเซียนนะครับ
และเราต้องเป็นหนึ่ง
ครับเราต้องเป็นหนึ่งเลยนะ
<laughs> เราต้องเป็นหนึ่ง
โอ้ต้องพยายามหน่อยนะเป็นหนึ่งนะครับ <laughs> ก็สุดท้ายนี้ก็คราวหน้าเดี๋ยวเราเอากฎหมายเรื่องอาเซียนนะเพราะว่าเราจะเข้าสู่อาเซียนแล้วสังคมอาเซียนกฎหมายเรื่องอาเซียนมานั่งคุยกันนะครับอันนั้นก็
ได้ ได้ครับ ได้ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาละนะครับ
ครับผมไวนะไวครับ
ไวนะครับเราทั้งสองคนนะครับผมและท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับแล้วทีมงานในช่องส่งนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ
ได้ครับ
ของเรามีตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์แล้วก็มีพิธีกรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ศุกร์หน้ายังเจอผมกับท่านอาจารย์วิโรจน์อยู่ครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ครับ สวัสดีครับ